สวัสดีค่ะ เปิดฉากมาก็เจอสองสอเนี่ยค่ะ เจอสองสอเล่นกัน เล่นกันปั้มกัน ดูความน่ารักของพวกเขานะคะ วันนี้เช้ามาก็โชว์ความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC เลยเหรอลูก ฮะ อ๋อ พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ ท่านใดอยากเห็นสตูลกับสตังเล่นด้วยกัน แล้วก็แกล้งกันแบบนี้ก็มาดูคลิปนี้นะคะ เอาไง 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 ไปเล่นมุมอับทำไมอะลูก ฮะ ไปเล่นมุมอับทำไม ออกมา วันนี้สตูลหนีนะคะ หนีแต่ว่าก็ยังไม่ยอมนะคะ ดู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 อ่ะ วันนี้วิ่งหนีค่ะ วันนี้แบบไม่ปั้มกันรุนแรงแค่หลอกแค่หยอกหยอกกันเฉยๆ สาวน้อยหางฟูของเรา เด็กๆเล่นกันสนุกสนานนะคะ ไม่ใช่แต่สตูลกับสตังเล่นกันก็ สามพี่น้องเขาเหมือนกันลายวัวเหมือนกันก็เล่น แล้วก็เสือของเราเสือน้อยก็เล่นค่ะ คึกคักคึกคักในยามเช้านะลูกนะ คึกคักคึกคักกันในยามเช้าค่ะ จะสังเกตได้ว่าบ้านแม่กิ่งเนี่ยจะเด็กๆจะชอบเล่นกันค่ะ ชอบเล่นกันสนุกสนาน ร้องทำไมอะลูก ทองอินนะคะ ทองอิน ทองอินชอบร้อง จริงๆน้องทำหมันแล้วนะคะ ทำหมันแล้วแต่ก็ยังร้องอยู่ นี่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 อยากเล่นกับสตูลเหรอลูก เด็กๆมีความสุขอารมณ์ดีกันค่ะ ก็จะเล่นกันสนุกสนาน จะสังเกตเนาะบ้านแม่กิ่งเด็กๆจะเล่นกันถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่ได้กว้างขวางไม่ได้ใหญ่โต แต่ว่า เด็กๆเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ อยู่มีความสุข แล้วก็มีความสนุกสนานคึกคักคึกคักเล่นกัน วิ่งขึ้นข้างบนวิ่งลงข้างล่าง ยังโชคดีที่ว่ามีชั้นบนชั้นล่างเขาวิ่งกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเล่นข้างบนบ้างเล่นข้างล่างบ้าง แล้วซัดส่วนใหญ่เด็กๆเขาก็จะถูกกัน แล้วก็ที่สำคัญคือมีหลังกรงเนี่ยค่ะ มีหลังกรงให้พวกเขาได้ขึ้นวิ่งกันเล่นกัน ใช่ไหมสาวน้อย ฮะ ใช่ไหมลูก โอ้ยดูสตังสตัง สตังวิ่งหลังกรงลงหลังกรงนะคะคึกคักคึกคักแม่กิ่งก็จับภาพไม่ทัน อุ้ย เหยียบหางลูกค่ะไม่ใช่อะไรที่อุ้ย เพราะว่าบางทีเด็กๆเจียวจ้าวเจียวจ้าวเยอะบางทีก็มาพันแม่บางทีก็เวลาแม่จะเดินแม่จะขยับบางทีก็เผลอเหยียบหาง สตูลก็บ่อยค่ะแม่ก็เหยียบหางสตูลบ่อยเหมือนกัน บางทีเราคิดว่าเราพ้นแล้วดูนะคะวิ่งสนุกสนานไล่กันกับสตางค์โอ้โห คึกคักคึกคักโอ้อยากจะจับภาพให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็น บางทีก็จับไม่ทันหมุนไปหมุนมา ความสุขของพวกเขาค่ะ บ้านเราจะเน้นดูไปยิ้มไปค่ะ ดูไปยิ้มไปกับความสุขของเด็กๆกัน กับความสนุกสนานของพวกเขา แล้วก็มีความโมเมนต์ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย ปุ้ยมุ้ยแล้วก็อบอุ่นใจค่ะ แม่กิ่งก็จะพยายามให้พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูในมุมของเด็กๆหลายๆมุมค่ะ แต่วันนี้ขอดูมุมที่สดใสของเด็กๆก่อนค่ะ ดูนะคะสตูลของเรา วิ่งไปวิ่งมาไม่มีเหนื่อยคึกคักคึกคักใช่ไหมลูก ฮะ คึกคักคึกคักไม่มีเหนื่อยสาวน้อยหูตั้งของแม่เนี่ย มี FC บอกว่า ตอนนี้สตูลเหมือนกระรอกเลยหางนะคะ หางเหมือนกระรอก สตางก็คึกวันนี้สตางก็คึก วิ่งไล่กัน จะพยายามจับภาพกว้างให้เห็นเด็กๆนะคะ แล้วก็เสือน้อยเสือน้อยก็เก่งเหลือเกินปีนป่าย เก่งแข็งแกร่งมากนะคะเสือน้อยเนี่ย ดูไล่กันไม่เลิกไล่กันไม่เลิก ก็ดีค่ะถือว่าให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกัน บางทีเขาก็จับคู่ใครคู่มัน ตอนนี้น้องอยากเล่นหางเล่นหางพวงอ่ะลูกเล่นหางพวงของพี่สตูล ขอเสือน้อยเล่นหน่อยนะพี่สตูลนะพี่สตูลอย่าเพิ่งวิ่งไล่กับพี่ไม่ได้ค่ะไม่ยอม เห็นสตังวิ่งไม่ได้ก็ต้องวิ่งตามดูนะคะดูนะคะ ดูนะคะ โอ้ย อะไรมันจะสนุกขนาดนั้นลูกฮะ คนอื่นเขาวิ่งเล่นสนุกกันแล้วทำไมทองพูนวิ่งไล่อ่ะลูก คนอื่นวิ่งเล่นสนุกกันนะคะแต่ทองพูนวิ่งไล่ทองเต็ม ไม่เอาลูกไม่แกล้งพี่เขานะลูกพี่ทองเต็มเขาไม่ได้เกเรนะลูกนะ คนอื่นเขาเล่นสนุกสนานนะลูกฮะทองพูนจะเกเรทำไม ไม่เกเรนะลูกรู้ไหม อยู่ด้วยกันรักกันนะลูกอยู่ด้วยกันรักกัน แม่กิ่งก็จะพยายามบอกลูกนะคะถึงแม้เขาจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็แล้วแต่เขาแต่แม่กิ่งก็จะพยายามบอกพวกเขาว่า ให้อยู่ด้วยกันรักกัน เล่นด้วยกัน จะพูดแต่พวกเขาตลอดค่ะ เหนื่อยแล้วเหรอสตางค์ฮะสตางค์เหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ เหนื่อยแล้วใช่ไหมสตางค์ของเรานะคะเริ่มเป็นหนุ่ม หนุ่มเนื้อแน่นค่ะ หนุ่มเนื้อแน่นละสตางค์ลูก หันหน้ามาหน่อยเร็ว เร็วเร็ว เมื่อกี้เล่นกันคึกคักอู้ไม่เอาไม่กระโดดไม่กระโดดไม่กระโดดใส่แม่ลูกไม่กระโดดใส่แม่แม่เจ็บ เล่นกันคึกคักคึกคัก พอเหนื่อยโอ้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  เจ้าทองพูนเจ้าตัวดี ฮะเจ้าตัวดีเจ้าเกเรของแม่เนี่ยอยากเล่นนะคะ เขาก็อยากเล่นแต่ว่าเขาเล่นเล่นก็ต้องขอไล่คนอื่นก่อน ขอแกล้งคนอื่นก่อน เป็นนิสัยเหมือนทองเอกเลยค่ะทองพูนเนี่ยสตูนเหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะคนสวยมานอนพักยกค่ะ นอนพักยกก่อนแม่ หนูวิ่งนานแล้ว ไหนไหนทองมาดูซิลูกดูซิใครอยู่ใต้นี้ ใครอยู่ใต้นี้ ดูซิเปิดออกดูเร็ว เจ้าตัวแสบนะคะ เจ้าตัวแสบมุดมาอยู่ใต้นี้ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่รับดูรับชมเด็กๆนะคะ ออกมาแล้วค่ะ